โอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Payday 3นั่นเองวันนี้ผมจะบอก trick เล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับใครที่เบื่อในการ อัพเวลปืนอัพเวล skill นะครับผมวันนี้ผมจะบอก trick นั่นก็คือ trick วิธีการ ปั๊มเวล อาวุธและ skill ภายในด่านเดียวเวลเต็มเลยนะครับแน่นอนเราจะไปดูกันเลยนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับ เราต้องเล่นด่านที่ชื่อว่า 99 box นะครับ เป็นด่านที่ตอนนี้ยังเป็นบั๊กอยู่เนาะ เป็น พบบั๊กกันอยู่เยอะนะครับ ก็ต้องเล่นด่านนี้เนาะ โหมดไหนก็ได้ normal hard แต่แนะนำถ้าใครที่มึงเล่นก็เล่น normal hard นะครับ มันจะง่าย ได้เหมือนกันหมดนะครับ normal hard ได้ EXP เท่ากันหมดนะครับ ได้ยังไงล่ะ โอเคเราไปดูกันเลยนะครับผม ก็ทำการ stealth ทั่วไปเนี่ยแหละครับผมโดยการหาตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็เราไปแฮ็กไปเอาของมาใส่ตามปกติเลยนะครับผม นะครับ แต่จุดประเด็นหลังจากนั้นก็คือ หลังจากที่ทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว stealth เรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมตัวกลับบ้านเนี่ย เราเนี่ย จะเห็นช่องสี่เหลี่ยมๆส้มๆไหมครับ ถ้าเราเข้าช่องนั้นเนี่ยคือออกด่านใช่ไหมครับ แต่ในกรณีนี้ถ้าเราอยากปั๊มเวลปืนกับ EXP skill นะครับ ให้เราทำการ เข้าออกเข้าออก ให้ตัวอักษรข้างบนเนี่ยมันขึ้นว่า Team Escape น่ะขึ้น 0101 มันให้แบบให้มันหายขึ้นแบบว่าพริบๆขึ้นอย่างเงี้ยนะครับปั๊มเงี้ยไปเรื่อยนะครับ รัวๆหลายๆรอบหน่อยนะครับ เอาที่ชัวร์เนาะและหลังจากนั้นเนี่ย พอคิดว่าพอใจแล้วก็ออกจาก ด่านนั้น และพอจบเกมคุณผู้ชมก็จะพบว่า EXP ของอาวุธและ skill เนี่ยขึ้นพุ่งปรี๊ดเลยนะครับผมอย่างของผมเนี่ยก็ประมาณ 30,000 กว่า คือเวลตันเลยตาเดียวอาวุธนะครับ ซึ่งชอบมากครับผมว่าขี้เกียจมาอัพเวลปืน ก็เป็น trick เล็กน้อยๆนะครับผมต้องรีบไปเล่นนะครับ ก่อนที่ทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยเขาแก้บั๊กจุดนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอน ในด่าน 99 Box เนี่ยมีจุดบั๊กอยู่นึงก็คือ เป็นจุดที่ห้องดูกล้องนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องหา blue card เพื่อเข้าห้องนั้นก่อน แต่มันเป็นบั๊กเราสามารถเข้าไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องเป็นใช้ blue key card นะครับผมเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้ trick อีกอย่างเนาะ ก็จบแล้วนะครับผม <laughs> trick ในการหาปั๊มเวล ปืนกับเวล skill นะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม และคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ